บุคคลนั้นเป็นที่รักผู้มีพระคุณ นึกให้เห็นใบหน้า นึกให้เห็นแววตา วาริวหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง ห้วงน้ำที่เต็มย่อมยัง สาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วแต่โลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ที่ท่านปรารถนาแล้ว ตั้งใจแล้ว ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพ ปูเรนตุสังกัปปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโท ปัณณะระโส ยะถา เหมือนพระจันทร์วันเพ็ญ มะณี โชติระโส ยะถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสว สัพพีติโยวิวัชชันตุ ทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโค วินัสสะตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเต ภะวัตวันตะราโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขี ทีฆายุโก ภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสสะ วุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ สุขังพลัง ธรรมสี่ประการ คืออายุวันนะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ภวตุสัพพมังคลัง จงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่ง พระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมา นุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่ง พระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆา พระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสธีภวัน ขอความสวัสดีทั้งหลาย ทุกเมื่อเทอญ